เอาละครับวันนี้ผมก็อยู่ที่คอร์ต tennis CV นะครับ วันนี้เราจะมาดู shop ของสนาม tennis CV กันนะครับ ว่ามีของอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมไปดูเลย
อันนี้ก็จะเป็นเบอร์โทรติดต่อร้านนะครับ แล้ว LINE Facebook Instagram นะเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ตรงนี้แล้วก็ช่วงท้ายคลิปนะครับ ก็ใครจะติดต่อก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะครับ ก็ที่นี่ บรรยากาศก็ จะเป็นกันเองนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์มากมายอย่างนี้ก็จะเป็นไม้ tennis ครับ มี Babolat Wilson หลักๆจะเป็น Babolat กับ Wilson นะครับ แล้วก็จะมี Dunlop แจมเข้ามาด้วย รองเท้าที่นี่นะครับ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นของ ASIC นะครับ ก็มีหลากหลายรุ่นเลยรองเท้า tennis ค่อนข้างหายากในเมืองไทยนะครับ ตอนนี้ ASIC หลายรุ่นเลย นะครับ แล้วก็ อีกยี่ห้อหนึ่งที่เยอะหน่อยก็จะเป็นของ Babolat นะครับ หลักๆที่นี่ก็จะมี 2 ยี่ห้อ ASIC กับ Babolat ส่วนลูก tennis ครับก็มีให้เลือกหลากหลายเลยก็อย่าง Magford Dunlop Wilson นะครับหลายรุ่นนะครับ ก็นี้ลูกบอลเด็กก็มีขายด้วย นะครับเอ็นก็จะเป็นของ Solinco นะครับ หลักๆ เท่าที่ผมดู นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์กระเป๋าใครอยากได้อะไรลองติดต่อเขาสามารถนำเข้าให้ได้นะครับ ลองคุยดูครับก็จะมี คุณวินนะครับ แล้วก็อาทวีนะครับ หลักๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Channel ผมด้วยนะครับ The Boss Tennis ครับ เป็นกำลังใจให้ผมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ